สวัสดีค่ะ ดิฉันเรณูอ่อนน้อมนะขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์คุณหนูเอียดปรีชาค่ะ ขอบคุณนะคะ บริษัทบ้านสุขภาพปรางพัฒน์นะที่ได้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ นั่นก็คือเอ็ดตังเจ้าสีทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ PH Cordy นะคะ ที่ทำให้สุขภาพของดิฉันดีขึ้นนะคะช่วยให้ระบบเลือดนะกลับมาเป็นปกตินะทานแล้วหลับลึกหลับสบายนะ ตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกสดชื่นแจ่มใสนะ จนคนรอบข้างทักว่า เอ้ย ไปทำอะไรมานะทำไมหน้าตาดูป่องขึ้นใสขึ้นนะทานแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นนะ ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ที่สำคัญนะ เอ็ดตังเจ้าสีทองนะ สูตรเจนะคะ คนทานเจทานได้นะคะ ก็ตัวดิฉันเองนะทานเจตลอดชีวิตนะทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานนะคะขอขอบคุณนะท่านวรพัฒน์นิติธนพัฒน์ประธานผู้ก่อตั้งบริษัทบ้านสุขภาพปรางพัฒน์นะที่สำคัญนะสุขภาพดีแล้วนะคะทำให้ดิฉันมีรายได้ด้วยนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกท่านนะขอเรียนเชิญนะ PH Cordy นะกล่องนี้นะคะขวดนี้นะทานแล้วนะอยากให้ทุกท่านลองทานดูนะคะแล้วจะรู้ว่าคุณภาพนั้นสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ